กราบสวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาดู sneak ใหม่ของ map Anime Vanguards นะครับ ที่เพิ่งมาตะกี้นี่เลยก็จะเป็น sneak ของอัปเดต Solo Leveling นะครับ ผมว่า มันไม่น่าใช่อัปเดตใหญ่เป็นน่าจะเป็นอัปเดต 4.5 นะครับ เพราะว่าตอนนี้มี leak ออกมาแค่ 2 ตัวเป็น ซงจินวูกับ อีกีดนะครับนี่ซงจินวูกับอีกีด ผมว่าต้องทุกคนก็ไปหาได้นะครับ อีกีดยังหาได้อยู่ ใน Legend Stage Double Dungeon ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับ นี่ครับ มาที่ Legend Stage แล้วก็อันที่ 2 อันที่ 3 นี่ 0.75 ก็ได้อีกีดแหละ ผมว่ารีบหาไว้ก่อนอัปเดตด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาจะอัปเดตมาใหม่ อัปเดตหน้าน่าจะเป็น Solo Leveling นะครับเนี่ยไปดูเนี่ย นี่ครับ dev เขาก็ออกมา spoil แล้ว ออกมาตะกี้นี่เลยเนี่ยเดี๋ยวดู อันนี้เป็นของซงจินวูนะครับ อันนี้เป็นร่างใหม่ด้วยนะครับ นี่ เพราะว่าในเกมมันไม่ใช่ชุดงี้ ในเกมมันจะเป็นชุดไหนวะชุด นี่ มันจะเป็นชุดเงี้ย ชุดสีดำโค้ดดำแต่ใน sneak มันเป็น อันนี้ชุด แขนสั้นครับ skill AOE อีกแล้วนะครับ
やっとその答えが分かった。
แล้วมันเขาก็พิมพ์มาบอกว่า ระบบใช้ชั้น อะไรฉันก็ใช้ระบบอะไรไม่รู้ แล้วก็อันภาพที่สองจะเป็นอีกรีดนะครับ ก็เป็นคนละสีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าอีกรีดในเกมตอนนี้สีดำฟ้า สีดำแล้วก็ตัดกับฟ้านะ แต่ตอนนี้อันนี้มันม่วงม่วงตัดสีม่วง มันก็น่าจะทำให้คล้ายมังฮวามากขึ้นนะ น่าจะเป็นร่างจักรพรรดิแหละ แล้วเขาก็บอกว่ามันยังมีอีก ก็ถ้าคนดูอยากรู้ก็สามารถไปดูได้ในช่อง sneak ของ Discord Anime Vanguard นะครับ แล้วก็อัปเดตที่มา ตอนนี้ไม่น่าใช่ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ sneak อัปเดตนะ มีแค่สองอันนี้ สิ่งที่อัปเดตอยู่ก็ Now spawn compulsory bosh แก้ไข Yuhabash Active Token Unit Pick Isen แล้วก็อันนี้ เวลาเราใส่มันก็สลับได้อย่างนี้เลย เฮ้ย เราเวลตัน100เหรอโอ้ shit หรือเป็นของ dev เฉยๆแต่เวลมันตัน100นะ เนี่ย เวลมันตัน100กันเหรอโหนา นั่นแหละครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละสัตว์แล้วผมเพิ่งตื่นด้วยแหละ ก็เลยมาทำคลิปนี้ เจอกัน คลิปหน้าครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปรีวิวยามาโมโตะนะครับ นี่ได้มาแล้ว ในทำมาเมื่อคืน ก็กว่าจะได้ก็หอบอยู่อะ อะไรครับแล้ว คลิปหน้าเป็นอัพคลิปหน้าจะเป็นรีวิวยามาโมโตะนะครับ bye ครับคนดู อย่าลืมกดไลค์ด้วยไอ้ซัด